สายตาชนิดไหนครับที่เราตรวจสายตาแล้วมักจะตรวจผิดพลาดกันบ่อยๆคำตอบก็คือสายตายาวนั่นเองครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ความหมายสายตายาวนะครับก็คือเวลาที่แสงเดินทางผ่านเข้าไปในข้างในลูกตานะครับ แล้วไปตกโฟกัสที่ด้านหลังจอประสาทตานะครับ โดยที่กล้ามเนื้อตาหรือเลนส์ตานะครับ ไม่เกิดการเพ่งหรือ accommodation นะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับคนไข้อาจจะมีอาการปวดตา ปวดหัว ปวดรอบดวงตา หรือว่ามีภาวะสายตาสั้นเทียม เนื่องจากการเพ่งของกล้ามเนื้อตาตัวนี้เกิดการเกร็งค้างก็ได้นะครับ ในขณะการตรวจนะครับ คนที่เป็นสภาวะสายตายาวนะครับ โดยเฉพาะเด็กเนี่ยการเพ่งกำลังเพ่งของกล้ามเนื้อตาเขาค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ดังนั้นการที่จุดโฟกัสมันอยู่ด้านหลังนะครับ มันก็จะกระตุ้นให้ตัวเลนส์ตาหรือกล้ามเนื้อตาที่อยู่ตรงนี้นะครับ มีการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ ในการตรวจนั้นก็จะทำให้ผู้ตรวจนั้นอาจจะตรวจผิด แล้วเจอเป็นภาวะสายตาสั้นได้นะครับ อันนี้ต้องระวังแล้วก็ต้องใช้เทคนิคเฉพาะแล้วก็พิเศษในการตรวจ การที่คนไข้มีสภาวะสายตายาว แต่ว่าเราไปตรวจเจอให้เขาเป็นสายตาสั้น แล้วก็ทำแว่นให้เขาเป็นสายตาสั้นเนี่ยส่งผลให้เขาเนี่ยเกิดอาการไม่สบายตา แล้วก็ปวดหัวปวดตามองไม่ชัดได้นะครับ อันนี้เป็นผลเสียมากๆเลยนะครับ อันนี้ต้องระวัง